สัญญาธรรมศัตว์สัญญาธรรมศัตว์แก้วกาลสมัยยาณนยุทธิรู้สุทธิวัยสว่างรู้ธรรมสัตว์สัตธรรมใสสะอาดส่องสัตว์แห่งเนติธรรมผู้พิเศษเนื้อมณีสยาม ศาส,สตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เริ่มเรียนหนังสือครั้งแรกที่โรงเรียนทวีธาพิเศษเพียงระยะสั้นแล้วย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอัศมชัญจนจบมัธยมบริบูรณ์พอพ่อตายฐานะผมก็ลดลงเลยแทนที่จะเป็นลูกกระยานั่งรถยนต์ไปโรงเรียนอัศมชัญ ลายเป็นต้องเดินไปโรงเรียนความขัดสนไม่ได้เป็นอุปสรรคท่านอยังมาเนาศึกษาจนสำเร็จการศึกษาปเป็นเนติบัณฑิตที่โรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรมและสอบได้ทุนระพีบุญนิธิไปศึกษาต่อประเทศอังกฤษจนจบเนติบัณฑิตอังกฤษ จากสำนัก Middle Temple ซึ่งเป็นสำนักหนึ่งในสี่ของเนติบัณฑิตยสภาอังกฤษพุทธศักราช2475อาจารย์สัญญาเข้าทำงานในกระทรวงยุติธรรมชีวิตตุลาการก้าวหน้าเป็นลำดับ จนได้ตำแหน่งสูงสุดเป็นประธานสาลดีกาตลอดอายุราชการได้รับการยกย่องสรรเสริญจากทุกวงการตลอดจนประชาชนทั่วไปว่าเป็นผู้ที่มีความรู้แตกฉานปราดเปรื่องทั้งทางกฎหมายระเบียบแบบแผนทางราชการและความรู้รอบตัวอื่นๆแทบทุกด้านและยังมีความปรีชาสามารถ ในการวินิจฉัยคดีความจงเป็นที่กล่าวกันว่าเป็นผู้พิพากษาที่ส่งไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมซื่อสัตย์สุจริตและเที่ยงธรรมชีวิตเราตุลาการทั้งชีวิตอุทิศเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะฉะนั้น อย่าได้วอกแวกไปในทางโลกโกรธหลงจนเป็นจนเงินเดือนตุลาการก็มากกว่าเงินเดือนข้าราชการพลเรือนอื่นๆพอสมควรอยู่แล้วเราอย่าไปคิดรวยลัดรวยเร่งเพื่อให้คนที่บ้านใช้แหวนเพชรเร็วเป็นตุลาการคิดอย่างนั้นไม่ได้หรอกบุคิกภาพของสตราจา์สัญญาธรรมสั์ ในสถาบันการศึกษาแห่งนี้คือการเปิดกว้างและให้อิสระทางความคิดบนพื้นฐานของเมตตาธรรมอย่างแท้จริงดังได้กล่าวไว้เป็นสุนทรพจน์การรับน้องใหม่ว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิว้วสิ่งที่ถือว่าเป็นปิติที่สุดของชีวิต ได้เกิดขึ้นกับอาจารย์สัญญาอย่างเหนือความคาดหมายวันหนึ่งก็มาแต่เขียน้วนะก็มีท่านข้าราชการที่ใกล้ชิดกับผมพระบาทเดชวีหัวท่านก็บอกว่าคุณสัญญาถ้าพระบาทสทมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านจะทรงบูรณาโปรดกล้าวให้คุณเป็นผมข้มนตรี คุณจะขัดข้องไหมผมบอกโอ้ท่านครับถ้าเป็นในพระเจ้าอยู่หัวล่วสั่งให้ไปตายก็ต้องไปครับสถานีวิทยุและโทรทัศน์ได้ถ่ายทอดกระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเวลา19นาฬิกาของวันที่14ตุลาคมพุทธศักราช2516ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระม่อมให้ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศั์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อพระนท่านศาส,สตราจารย์สัญญาธรรมศั์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่12ของประเทศไทย ท่านได้ให้สัญญาประชาคมว่าจะมอบรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชนและท่านก็ทำสำเร็จตามสัญญาแม้จะต้องผ่านพบอุปสรรคนานาประการการขาดจากการเป็นองคมนตรีพร้อมกับต้องออกจากตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าสู่เส้นทางการเมืองอย่างเต็มที่อาจารย์สัญญาบอกว่า เป็นทุกข์ที่สุดในชีวิตเพราะไม่เหมาะกับนิสัยที่ชอบความสงบไม่ชอบเรื่องร้อนใจชอบเรื่องธรรมะธรรมโมพบกับพระในทางเรียบง่ายการเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชทานและนายกรัฐมนตรีที่สภาแต่งตั้งล้วนไม่ใช่ทัศนะที่อยากพบเพราะมีเรื่องร้อนใจอยู่ตลอดเวลา เรียนวินัยบัญญตัติก็แล้วก็ทึ่งมากในชีวิตของพระพุทธศาสนาในมันธยมประเทศนี่ครับก็นน่าทึ่งแต่ก็เพียงแต่ทึ่ง,งแต่พอเรียนธรรมวิภาคคือหมวดได้สอนธรรมก็ผมรู้สึกคือมาทีมนิดทีนิดว่าตายจริงไหนนี่ตำราอะไรเนี่ยโอ้โห ไม่เคยยินใด้ฟังได้นึกว่าจะมีอย่างนี้คือสอนแนวชีวิตของเราทั้งแนวเลยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบศาสตราจารย์สัญญาธรรมศัตว์เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งกายวาจาและใจได้นำหลักธรรมะมาใช้ในการดำเนินชีวิตและการงานอย่างสมบูรณ์จริยวัตร และการประพฤติปฏิบัติด้วยยึดมั่นในธรรมะเป็นแกนนำทําให้เป็นที่ประจั์และยอมรับในวงการต่างๆเฉพาะอ,อย่างยิ่งวงการพระพุทธศาสนาอาจารย์สัญญาได้ดำรงตำแหน่งนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยและยังเป็นที่ยอมรับในระดับนานา,นาประเทศอย่างเป็นเอกฉันจาก 123ศูภาคี37ประเทศได้เลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกด้วยปณิธานที่แน่วแน่ต่อการที่ได้รับใช้เบื้องยุคลบาทแบบพลีกายถวายชีวิตทำให้ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศัตร์ ได้รับความไว้วางพระราชรัไทยในตำแหน่งองคมนตรีและประธานองคมนตรียาวนานถึง35ปีภารกิจที่เป็นคุปูะการต่อประเทศชาติวัตะปฏิบัติที่งดงามทั้งกายและจิตใจที่เปตยมด้วยคุณธรรมไม่ว่าในตำแหน่งประธานองคมนตรี นายกรัฐมนตรีประธานศาลฎีการองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกและอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ล้วนเป็นหนทางให้อาจารย์ได้ร่วมสร้างและนำพาบ้านเมืองให้ผ่านพ้นวิกฤตสำคัญมาโดยตลอด ุกภา,ารกิจในความรับผิดชอบของสัตราจา์สัญญาธรรมศักติ์ได้ปฏิบัติบ,ตบนพื้นฐานของจิตใจที่สะอาดสว่างและสงบได้ทำดีที่สุดแล้วต่อแผ่นดินได้แสดงความพักดียิ่งแล้วต่อเจ้าเหนือหัว ได้ให้ความเมตตายิ่งแล้วต่อเพื่อนนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนามสัญญาธรรมศักดิ์กระจักจิต ชีวิตคือสัญญาสนามัน่นทุกรอยก้าก่อคุณค่าคุณ่านันช่วกับกันเกียรติก้องกคูคู่ชาติไทยลมหายใจของคนดีรีเพื่อชาติประวัติศาสตร์อดุลสดับสับพวิสัยทุกท่วงทอยทุกรอยเพียงคือเทียนชยัย สองหัวใจไทยแท้สองคนของแผ่นดินคุณงามความดีที่ศาสารารย์สัญญาธรรมสัตร์ได้บำเพ็ญมานับเป็นอนุสร์และเป็นตัวอย่างที่ดีต่อประชาชนและอนุชนรุ่นหลังในอันที่จะเจริญรอยตามบรรดาสานสนิทของสาจารย์สัญญาธรรมสัติ์ และคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยมูลนิธินิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะตั้งกองทุนศสตประจารย์สัญญาธรรมศาสตร์ขึ้นเพื่อจัดสรรทุนทำนุบำรุงการศึกษาและการวิจัยทางนิติศาสตร์ส่งเสริมและให้ทุนอุดหนุนการจัดพิมพ์ตำรากฎหมายและเผยแพร่วิชานิติศาสตร์ ส่งเสริมการพัฒนาห้องสมุดกฎหมายและการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลด้านกฎหมายให้รางวัลแก่นักศึกษาหรือผู้ทำการศึกษาค้นคว้าทางวิชาการด้านกฎหมายผลงานเด่นๆของกองทุนนี้คือโครงการพัฒนาห้องสมุดสัญญาธรมรมสั์โครงการจัดประกวดเรียงความโครงการรางวัลสัญญาธรมรมสั์ รางวัลน,นักกฎหมายดีเด่นรางวัลน,นักศึกษากฎหมายดีเด่นโครงการประวัติผลงานวีดิทัศน์ศาตราจารย์สัญญาธรรมศั์โครงการหนังสือศาตราจารย์สัญญาธรรมศั์คนของแผ่นดินโครงการสร้างอนุสาวรีย์ซาตราจาย์สัญญาธรรมศั์